สวัสดีสบายดีจ้า พี่น้องปองปายหมู่คู่เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ช่องอีหล่าพาม่วนพาม่วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว เอฟ ซี หนีเบิดระบัดนี่บ่อยากเข้ากล้อง รีอันมิลลี่ติดตามให้เอ้ยแล้วบ่ช่อง YouTube เอ้ยนะ ฮะ แน่เอาโทรศัพท์มากด ตรวจ เด็กพี่น้องมื้อนี้หอพักน้อยเฮามีงานเด็กได้พี่น้องเอ้ย
เอื้อยได้เงินเอื้อยสิแบ่งให้
เออแนวมาแล้วบัดเอ้ยได้เงินเอ้ยก็ปั้นให้แล้วเนาะ มื้อนี้อ่าสาวลี่พาแซ่บพาแซ่บอีกครั้งพี่น้องเอ้ย
ก้อยปลาพี่น้อง
เฮ็ดเมนูก้อยปลา
อืม
คัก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  ก้อยแบบดิบๆสดๆเลยบ่นี่
อืมก้อยแบบดิบๆยังห่อนอยู่
อืม
โอ้คงมาใส่หมูไว้
กินดิบบ่อยากได้ปานใดพี่น้องเอ้ย
คงมาใส่สามมัน คนคนพูดสามตัวตู้เย็นไว้
ยาละกระเทินล่ะ
ใส่น่ะมันบดสบนะมั้งน้ำลายแต่นั้นมันใส่มาบ่ดีบ่
ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อปลาเนี่ยเด้อ
ฮะ
ปลาในใหญ่
ธรรมชาติจะได้แอง
ใส่รถใส่บ่ได้
ปลาในใหญ่
เอาคงมาใส่หมู
มันกระซุกไปพร้อมนะ
ปลาธรรมชาติพี่น้อง คนเห็ดก็งาม
ขอบใจเด้อพี่น้อง
เห็ดกินก็แซ่บ อันนี้เป็นส่วนประกอบ
คนเน็ตก็สาวเวียงจันทน์พุ่นนะ
เอาซิมดิพ่อ
บ่ได้อันนี้มาปานนี้ในยาได้บ่ได้สีมาไผได้
ตะซัง เอาปลาแดกมาดู อยู่ในน่ะใส่ปลาแดกค่ะ
เอา ใส่ประเทศหยังเพิ่นบ่ใส่ประเทศ
เออบ่ให้ใส่แล้วก็ยะ ยันมีคนเป็นขี้เกาะขี้กากหลาย
ตัวเหนียวมัน
<laughs> สูตรพี่น้องเอ้ย
เจอผู้อยู่นำมันนี่ก็เพิ่นจะ
ยังจางอยู่
จางเนาะ
เจนผู้เฮ็ด
เอาปลาแดกเออน้ำปลามา
น้ำปลา
อืม เจนผู้เฮ็ดเพิ่นก็ปิ้นก็ไผเนาะจัก
โอ้ยผู้หญิงเพิ่นจะเป็นขี้เกาะ
โอ้ยเรา
เอ้ามันเหี่ยเด้อพี่น้องอย่าเห็นเด้อ
ชุมันขลุนเหงหลายมันก็เฮ้ยแหล้ว
จานบ่เห็นน้ำปลาใด
บ่เห็นน้ำปลาน่ะทางเขาเด้เลสนาโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หา <laughs> ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำปลาพี่น้องเอ้ยมันจาง
มันจางหลายพี่น้องเอ้ย มันจางกระตึมน้ำปลาใส่
เด็ดแม่พักนะ
เอามาตัวอยู่ขู่ค่ะ
พักหอมนี่นะเด็ดไหม มันได้หลายๆมันจังได้หลาย